ตอนนี้ใกล้ถึงวันแข่งขันจริงแล้วนะครับสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยลุยศึก AVC 2022 นะครับล่าสุดรุ่นพี่อย่างอรอุมาสิทธิรักษ์ก็ออกมาแสดงความเห็นถึงรุ่นน้องเช่นกันนะครับส่วนที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นบรรยากาศที่ทีมนักตบสาวไทยครับเดินทางถึงฟิลิปปินส์เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อลงทำศึก AVC Cup 2022 ครับ ส่วนในวันนี้ครับทีมนักตบสาวไทยก็ได้ลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับร่างกายและเดี๋ยวจะเจอกับญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้นะครับขณะที่ทีมข่าวของเราครับได้ไปพูดคุยกับอรอุมาสิทธิรักษ์
ก็มาช่วยซ้อมน้องๆค่ะก็ตั้งแต่น้องกลับมาจาก VNL แล้วก็
หนึ่งใน 6 เซียนที่เป็นตำนานนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
ตอนที่น้องๆไปแข่ง VNL หนูก็มาซ้อมกับน้องๆที่เป็นชุดที่ 2 ที่เตรียม
ได้พูดถึงพัฒนาการของรุ่นน้องชุดนี้นะครับ ตัวอรอุมาก็บอกว่าหลังจบศึกเนชั่นลีกเนี่ยเธอก็ได้แวะเวียนมาซ้อมกับน้องๆอยู่หลายครั้งสิ่งที่เธอเห็นก็คือว่า น้องๆชุดนี้มีพัฒนาการที่ดีมากๆนะครับอยากฝากให้น้องๆทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆครับและพยายามยกระดับตัวเองขึ้นไปในทุกๆแมตช์การแข่งขันโดยตัวของเธอนั้นเชื่ออย่างสุดใจเลยนะครับว่าน้องๆชุดนี้จะเก่งขึ้นได้มากกว่านี้อีกครับ
ก็หนูคิดว่าน้องๆมีการพัฒนามากนะคะเพราะว่าระบบทีมระบบการคล่องตัวทุกอย่างหนูคิดว่าดีขึ้นเยอะมากค่ะจากที่หนูมาซ้อมกับน้องๆค่ะทุกคนมีพัฒนาทุกคนเลยค่ะทั้งลิเบโร่ทั้งบอลตีทุกคนคือโค้ชให้เล่นบอลเร็วมากขึ้น หนูเห็นน้องๆตีบอลโหค่อนข้างที่จะแรงค่ะ <laughs> แรงมากด้วย
คืออรอุมาเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะฮะสมัยนั้นเนี่ย
อายุเยอะแล้วค่ะ
ค่ะ
เสิร์ฟแรงตบแรงนะครับนี่เป็นอดีต 1ใน 7 เซียนวอลเลย์บอลนะครับสำหรับการแข่งขันของทีมนักตบสาวไทยในวันพรุ่งนี้ครับจะลงสนามนัดแรกศึก
ไม่ทันแล้ว แต่ก็ไม่แน่นะคะลองเรียกโค้ชมาดูว่าทันหรือเปล่า <laughs> ก็มาช่วยซ้อมน้องๆค่ะก็ตั้งแต่น้องกลับมาจาก
AVC 2022 รอบแรกกลุ่ม B เจอกับศึกหนักนะฮะคู่รักคู่แค้นอย่างญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ
ค่ะ
แฟนๆสามารถติดตามชมและเชียร์ให้กำลังใจเธอได้นะครับตั้งแต่เวลาบ่าย 2:45 นาทีที่หน้าจอช่องวัน 31 ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
วันดีสนุกฟรี
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้